สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ยาวกับพาพี่น้อง มาหาเลาะน้ำทุ่งหญ้าอีกแล้วค่ะพี่น้อง อ่ากะ น้องมื้อนี้ก็เป็นสีครึ้มแดดครึ้มฝนตักสา สารพัดสัมสัมปะปีค่ะพี่น้อง เจ้า มา พอกอแรกเลยค่ะพี่น้อง โกจุราเนาะค่ะเนาะโกจุราเจ้ากระติดใจรสชาติคือกันล่ะค่ะออกหวานหวานค่ะพี่น้องหวานแล้วก็ไม่กินออกคล้ายๆกินสมุนไพรนำแล้วก็แซ่บพร้อมค่ะพี่น้องแซ่บกินกับน้ำพริกแซ่บค่ะพี่น้อง นะกินดิบก็ได้กินลวกกินก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องมาเก็บค่ะพี่น้อง เก็บน้ำกันค่ะ โกรดจุฬาค่ะพี่น้องนี่ก็คือโกรดจุฬาเนาะพี่น้องเนาะ ลักษณะใบเพิ่นก็คล้ายๆใบผักหอมป้อมบ้านเฮา นี่ค่ะพี่น้อง อ่อนดีปัญญังค่ะพี่น้องนี่ ข้างใต้เพิ่นก็สิเป็นสีมองๆคล้ายๆน้ำ น้ำเข่าเนาะค่ะเนาะเป็นสีขาวๆคือจังน้ำเข่าเนาะค่ะพี่น้องกินแซ่บค่ะพี่น้องเนี่ย เนี่ย กินแซ่บค่ะพี่น้อง บ่อวบปานใดค่ะแต่ว่า เจ้ายานเจ้าบ่ได้เจ้าเก็บเอาสะก่อนค่ะมันแซ่บ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นคนที่มักกินผักน้ำค่ะพี่น้อง เออเจ้าว่าเจ้าแซ่บเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดก็ว่าแซ่บนะคะพี่น้องเนี่ย อืม ไปกันต่อเลยจ้ะพี่น้องเข้าไปหาเบิ่งอีกค่ะ ค่ะมันมีเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ยาเอากระตาใหญ่มาเด้อ กระตาใหญ่มาเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ไปต่อนั่นค่ะพี่น้องอันที่เหลืองๆหั่นคือ คืออันผักอัน ผักกาดสนิมหรือผักกาดจุดเหย้าหั่นล่ะค่ะพี่น้อง เอาก้นยางมาเดี๋ยวถ่ายก้นยางไปสักก่อน นั่นน่ะค่ะเหลืองๆหั่น แต่ว่าอันซุ่มดอกจังสี่เหย้าสิจงไว้ค่ะพี่น้อง เหย้าสิหาเอาต้น อ่อนๆเนาะค่ะจงไว้ถ้าเอาแนวมันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าทางเหย้ามันบ่ค่อยมีเนาะค่ะ เดี๋ยวถ่ายก้นยางไก่ก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้องผักกาดสนิมจ้ะพี่น้อง ต้นสูง เทียมหัวเย้าเลยค่ะพี่น้องผักกาดสนิมแล้วก็มาพ่อผักอันนี้ค่ะพี่น้องมาพ่อผักโขมฝรั่งค่ะพี่น้องนี่นี่ นี่ผักโขมฝรั่งค่ะพี่น้องนี่ กำลังเกิด กำลังเกิดค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ยังน้อยๆอยู่ค่ะพี่น้องผักโขมฝรั่ง ผักโขมฝรั่ง สิส่งไป สิส่งรูปไปเอื้อยเพิ่นเบิ่งก่อน <laughs> พี่น้อง ขาตั้งกล้องย่ามันพัง <laughs> ขาตั้งกล้องย่ามันพังค่ะพี่น้อง โอ้ยมีดก็ลืมเอามาค่ะพี่น้อง เอื้อยเราบอกว่าเก็บให้ตำจำ โอ้ยเนาะ ลืมเอามีดมาค่ะพี่น้องฝ้าวมันคำค่ะพี่น้อง อืม นี่ที่มันปงใหม่ค่ะพี่น้อง ซุ่มนี่ที่มันปงใหม่ นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นพันธุ์สีขาวเพิ่นสีบ่ค่อยมีจุดปานใดเนาะ พันธุ์สีขาวบ่ค่อยมีจุด อันพี่น้องเพิ่นปงใหม่ อันที่เย้าเด็ดไปอ่ะเพิ่นปงใหม่ค่ะพี่น้องอันนี้เป็นดอกเพิ่นเนี่ย ไว้ถ้าเอาแนว เย้าเอาฟังพี่ก่อน เพิ่นปงใหม่ตัว แซ่บๆเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดโอ้ยมันเด็ดบ่ได้ โอ้ยลืมเอามีดมานี่ล่ะ ยังว่า ผู้ใดนั่งบ้านเนี่ยเคยกินลองกินเด้อค่ะเด้อ ผักกาดจุดนี่กินแล้วติดใจเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะพี่น้องลักษณะของเพิ่นก็สิเป็นจุดๆนี่ค่ะพี่น้องเป็นจุดๆนี่ เห็นน้ำบ่ค่ะพี่น้องเป็นจุดๆดำๆ นี่ค่ะพี่น้อง จุดดำๆนะคะ กะ ซุ่มอันน้อยๆมัน ก็มี พอได้กินอยู่พี่น้องเนี่ย นี่ค่ะพี่น้อง <laughs> เจ้ากับดันไว้บ่ได้เอาขาตั้งกล้องโอ้อัน อันขาตั้งกล้องเอามามันบ่ได้ใส่ค่ะพี่น้อง มันพัง อันซุ่มนี่กะ นี่ค่ะต้นมันเป็นแกนๆเกิดอยู่แปลนบดหุ่นหุ่นในป่าหุ่นก็มีอยู่ ต้นหนึ่งหรือหรือว่าหลายต้นกับบ่จักในป่าหุ่นก็มี ลัดไปนี่ตะข้าวก่อนเนาะค่ะ อันนี้งาม อันนี้งามคักค่ะพี่น้อง อุ้ย เด็ดออกจำๆมันหักได้อยู่พี่น้องอันนี้มัน มันอัว ปาดพี่น้องลาเบิง ปาด อ้วนคัก อ้วน ไปทางพี่ค่ะพี่น้อง ซุ่มนี่ยาวสีจงไว้ค่ะซุ่มเป็นดอกบานๆเหลืองๆแล้วนี่ นี่จ้ะพี่น้องเงาหนึ่งค่ะพี่น้อง <laughs> ทางเย้า จักบลูค่ะคือบ่เห็นมีหลายกระบูจักค่ะพี่น้องเงานี่ก็สิเลือกเอาแต่ต้นอวบๆสักหน่อย นะคะแต่ว่าเป็นพันธุ์สีแดงเบิดเลย นี่ค่ะพี่น้อง ผู้ใดยังบ่ทันได้เคยซิมก็ซิมเบิงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ลำต้นเพิ่นสิเป็นลายๆจังซี่ล่ะค่ะลายๆอันนี้คือพันธุ์สีแดงค่ะพี่น้องแล้วก็มีมีพันธุ์สีขาวต้นเพิ่นสิเป็นสีคือจังสีน้ำขาวนี่ หมอกๆจักหน่อยค่ะพี่น้อง กะ นี่ค่ะเย้าก็ได้ผักสองชนิดละค่ะอยู่นี่ก็ได้ ได้ผักสองอย่างค่ะพี่น้อง พี่น้องเย้าผ้าเบิงวิวงามๆค่ะพี่น้องอันนี้คือปลาข้าวโพดข้าเจ้าค่ะ ปลาข้าวโพด นี่ป้าหญ้า แล้วก็อัน ทั้งพี่ก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะพี่น้องเป็นหมู่บ้าน อันนี้บ่เป็นหมู่บ้านเดียวได้ค่ะคนละหมู่บ้านเด้อันนี้หมู่บ้านหนึ่ง อันนี้ก็หมู่บ้านหนึ่ง อันทั้งคุณกับหมู่บ้านหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่นะค่ะพี่น้อง ที่เราอยู่แล้วก็สิมีทาง ทางพี่ทางพี่ก็สิมีหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านเย้าอยู่ก็กืนไทย หมู่บ้านทางทางพี่กับหมู่บ้าน เรนซึมบักอย่างประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องทางพูนทางพูนเนาะ นี่นี่มื้อนี้ แดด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 บดบดค่ะพี่น้องแต่แดดกะฮ้อนเนาะค่ะเย้ากะ เตรียมผ้าคลุมหน้าอย่างดีค่ะผม เพราะว่าตากตากแดดหลายกะนี่เนาะค่ะเนาะแน่แน่อย่าหยอกกันนะ เนาะค่ะไปต่อกันเลยค่ะพี่พี่น้อง เก็บอีกก่อนจ้ะพี่น้องโกรดจุราหาเลือกเอา อันมันอ้วนๆโอ้ยมันอ่อนคัก โอ้ย มันก็บ่อ้วนปานใดเนาะค่ะเนาะ ฝนตกใส่อยู่ได้ล่ะคือบ่อ้วนบุนี่ มันยังน้อยๆอยู่ค่ะพี่น้องนี่ เอาคือเก่า เอาพี่น้อง มีห้อยคนเก็บเอาอยู่ได้ค่ะ ห้อยคนเก็บคือห้อยอีหยังล่ะพี่น้อง โกรธจุราฮะ ยังรอหาอีกก่อนค่ะพี่น้องมันต้นหน่อย หมามาอีกแล้วไปต่อเลยจ้ะ พี่น้อง มาเบิ่งกล้วยไม้ป่านี่พี่น้องงามงาม เบิ่งเบิ่งอย่ามากวน กล้วยไม้ป่างามคักค่ะพี่น้อง เว้ยเนาะ นี่ค่ะ ทางปีมีอีกต้นหนึ่งแล้วเห็นอยู่ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งทางปีค่ะพี่น้อง พี่ ว้ายบ่แม่นต้นเดียวเด้ค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ บ่แม่นต้นเดียวเด้พี่น้องพุ่น นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้คือดอกน้อยเพิ่นค่ะพี่น้องนี่ ดอกน้อยๆเพิ่นเนี่ย อุ้ยงามคักเนาะ งามงามงาม อันนี้มันหยังพี่น้องหญ้าหวานบ่พี่น้องนี่ แม่นบ่แม่นหญ้าหวานบ่เนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะนี่ค่ะพี่น้อง ลักษณะลำต้นเพิ่น ลำต้นเป็นใบออกสีคล้ายๆเป็นใบดอกไม้ ต้นนิ่มๆนิ่มๆเป็นตาอ่อนอวลัว ตาอ่อนอวลัวแต่แซ่บเนาะ นี่แม่พี่น้อง นี่แม่โอ้ยจะต้นใหญ่ๆจะได้ถ่ายรูปไปถามมัน ผู้เพิ่นเคยกินแล้วได้ค่ะนี่ <laughs> อยากซิมนะคะหญ้าหวานไปจังใดหญ้าหวานเนาะค่ะเนาะ จ้าพี่น้องไปต่อกันเลยจ้าระยะถ่ายรูปก่อน ก็เกิดความสงสัยค่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็สงสัยสิเป็นผักโขมฝรั่ง จ้าพี่น้อง สงสัยสิเป็นผักโขมฝรั่งค่ะพี่น้องเนี่ย เพิ่นว่ามันแสบนะค่ะพี่น้อง มันทันได้ใหญ่แต่เย้าสิเก็บเอาสักก่อน เก็บไปซิม ยังน้อยๆอยู่ค่ะพี่น้องนี่น้อยๆอยู่ มีบ่หลายได้อค่ะ เด้อค่ะเด้อ เขาบอกว่า เป็นจังซี่ล่ะคล้ายๆผักโขมฝรั่งนี่ คิดว่ามันแมน เก็บเอาสะก่อน เพราะความอยากจะลองชิม มีบ่หลายค่ะพี่น้อง ก็สิเก็บไป เก็บไปกินลองเบิง จุ่มน้ำพริก จิ้มน้ำพริกค่ะพี่น้อง นี่ นี่ค่ะพี่น้อง เจ้าได้บ่หลายอุ้ยนี่เดี๋ยวนี่หน่อยๆนึง มันอ่อนอ่อนอ่อนไหมค่ะพี่น้องอ่อนหอดโค่นเลย มดมีหอดทั้งหมด เฮ้ย นี่ นี่หมองนึงน้อยๆน้อยๆก็สิเก็บซิมค่ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องนี่นี่ นี่ก็เป็นทั้งหมด อันนี้ก็เป็น ผักที่เย่าจงไว้ล่ะค่ะพี่น้องจงเอาไว้ถ้าไปเป็นแนวมัน อาจจะไปปลูกอยู่บ้านอาจจะไปบ้านอยู่บ้านเนาะค่ะ อันนั้น คันว่าอันนั้นเป็นเป็นหญ้าหวานเย้ากสิก้นไปปลูกอยู่บ้านค่ะพี่น้อง หัวแต่เห็นเที่ยแรกค่ะหญ้าอันเนี่ย <laughs> สิส่งไปถามเดี๋ยวลืมเอาอินเทอร์เน็ตมานำเมื่อบ้านซะก่อนค่อยสิส่งไปถามเอื้อยเพิ่นถามน้องเพิ่นเนาะค่ะ จ้ะพี่น้อง ไปต่อกันเลยจ้ะ พี่น้องพี่น้องเบิ่งคักๆเด้อค่ะเด้อเบิ่งเบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งคักๆค่ะพี่น้องเด้อเบิ่งคักๆ <laughs> หญ้าอันพี่บ้านเนี่ยแต่มันคือหญ้าตั๊กแตนคักแน่เด้อพี่น้อง <laughs> มันยันได้กะว่ามันจะหญ้าตั๊กแตนละตื่นตกใจเบิด ตื่นยุบโลดย่ำได้ก็ได้เฮ้อว่ามันจะหญ้าตั๊กแตนแต่มันบ่แม่นหญ้าตั๊กแตนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ คือบ่ค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง เจ้าก็ได้ผัก เนี่ยค่ะพี่น้องได้ผัก เมื่อจุ่มน้ำพริกมื้อแลง แล้วก็ ต้นอันนั้น ที่เราสงสัยมาโดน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 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เจ้าก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆแม่อย่าไปผ่านกระตาแม่ นี่ค่ะพี่น้องมันก็มีน้ำเออ เลี้ยวเห็นคักเนาะพี่น้องมันก็สะท้อนแสง มันก็มีน้ำคมมากค่ะพี่น้องน้ำ นี่ล่ะ ที่เพิ่นบอกว่าเป็น ดอกแค่ฝรั่งหรือเปล่าบ่แน่ใจเด้อเนาะค่ะเย้าก็ได้ <laughs> ยังบ่ทันได้เคยเก็บจักเทียค่ะพี่น้องเห็นแต่เขาเจ้าบอกว่าใบ ใบมันนั่นคือจังใบอัน ใบผักขี้เหล็กเย้ากับว่ามันสีแมนแมนนั่นแหละค่ะพี่น้องใบมันคือใบผักขี้เหล็กแถมมีหนามเนาะ แล้วคิดว่ามันแมนเนาะพี่น้อง <coughs> ส่วนผักอันนี้เนาะค่ะเดี๋ยวถ้าเพิ่นเป็นดอกก่อนเดี๋ยวค่อยสิมาทายอีกเทียนึงเนาะค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้องจ้าพี่น้องยะก็สิพาพี่น้องเมื่อบ้านได้บาดที่นี่ เมื่อบ้านก่อนค่ะพี่น้องโอ้ย หมุนหมุนตามสายค่ะ สายพันแอว นี่ค่ะพี่น้อง หมองเก่าสถานที่เก่า สงสัยคิดฮอดต้นดอกแก้ฝรั่ง จักมันแมนว่าแมนดอกค่ะย่องสันนิษฐานไปเนาะค่ะถ้าเบิ่งดอกมันสะก่อนเนาะค่ะเนาะคิดฮอดก็เลยพาลูกๆมาอีกค่ะพี่น้องก็มาเก็บเอาผักกาดจุดหรือผักกาดสนิมหรือว่าได้ผักเอ็น กับผักอัน ผักอันนี้นะคะเอาไปทดลองซิมอยู่บ้านค่ะพี่น้องจักผักอีหยัง <laughs> บ่รู้ว่าเป็นผักโขมฝรั่งบ่ล่ะค่ะเย้าก็ได้ผักอัน โกดจุฬานำค่ะพี่น้องได้ผักโกดจุฬานำเนาะค่ะเมื่อเมื่อก่อนก็สิฮอดบ้านก็สิเก็บเอาผักฟันสิงโตไปให้ลูกสาวอยู่บ้านนำ เนาะค่ะพี่น้องซื้ออาหารเม็ดให้ล่ะค่ะแต่ว่าก็ต้องประหยัดเนาะค่ะเนาะอาหารเม็ดก็ให้ย่ำ ย่ำย่ำย่ำมื้อเช้าย่ำแลงก็กิน ผักเนาะค่ะ จ้ะพี่น้องพ้อกันคลิปใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปใหม่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวกันไทยทั่วทีบทั่วแดนต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะบ่เป็นคลิปเป็นอันเนาะค่ะเนาะอ่าช่วงนี้ค่ะ ไปทั่วทีบทั่วแดนสะก่อนเนาะค่ะอดสาอดสารับชมเด้อค่ะพี่น้องค่ะพ้อกันคลิปใหม่จ้าบ๊ายบายจ้า